จิตที่กว้างใหญ่ คือจิตที่ มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แผ่ไป ในตนเอง และในสรรพสัตว์ ทุกถ้วนหน้า การแผ่ไปนี้ ของเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมื่อแผ่ไปโดยเจาะจง ก็แปลว่ากว้างออกไป แต่ว่ายังไม่หมด ต่อเมื่อแผ่ไปโดยไม่เจาะจงเป็นอัปปมัญญา ไม่มีประมาณ จึงจะกว้างขวาง และจะกว้างขวางเท่าไรนั่น ก็สุดแต่ว่า จะสามารถ แผ่จิตออกไปโดยเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ได้กว้างขวาง เป็นไม่มีประมาณเพียงไร จิต ที่ประกอบด้วยพรหมวิหารธรรมทั้งสี่ประการนี้ เรียกว่ามหัต